ไอ้แป๊ะเพื่อนรัก
เพื่อนรักพ่อกูในนรก
ไอ้แป๊ะอย่าน้อยใจ
ขึ้นยังพร้อมขึ้นยังขึ้นยังมาขึ้นเลย
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะเดี๋ยวไปเล่นกับมึง
รอเอ้ยตาม
เทียน
กูขออยู่ตรงกลางนะ
ไอ้ไอ้เล่นอะไรบอส
พัน
กูไม่มีเล่นนะ
ตอนนี้พันสามตัว
เอาอีกคนนึงไปอยู่ไหนนู่นมาเร็ว
ไม่มีเล่นกูไม่มีเล่นคือพวกมึงขึ้นกันเลย
อันนี้ไหมมา500ก็ยิงแตกไป
ได้หมด
ไปดิมึงไม่ฟังกูอ่ะเหี้ย
เหี้ยสี่ตัวเหี้ยแม่งตายเหอะ
กูจะแตกอยู่นะ
หันหลังหันหลังสวนยิง
เฮ้ยพ่อตกใจไอ้สัตว์
อย่าตกใจหมด
ขึ้นมาขึ้นมา
มีของจะพ่อกูทำเหี้ยอะไรพ่อกูไม่ได้เล่น
มึงฟังนายดิสัตว์ฟังนายเหี้ย
ข้างบนข้างบนเหมือนจะโล่งว่ะ
ไอ้น็อตไอ้เหี้ยกอนไม่เล่น
โอ้ก็ตายโอ้โอ้
ตายหนึ่ง
ไอ้กอนเล่น
ตายสอง
ตอนเล่นนะโป
เก็บดิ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 
ของผมเซตหนึ่งผมยิงได้เซตหนึ่งโก้โก้ก็ไปเลยเซตนั้นน่ะ
อะไรแตกอยู่ไหนอะ
ผมยิงได้เซตหนึ่ง
โก้ชั้นหนึ่งโก้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไอ้แป๊ะให้ตีอ่ะ
เข้าซีฟอะไรกู
อย่าไป
เอาเหรอ
โอ้โห
เอา
เอาพันกับแตกพันก็กับแตก
ไอ้แป๊ะให้ตี